ไม่มีฉีดเลย นี่ฮะ
ปากมันแห้ง
ผม ใช่น้ำมันไม่ค่อย
แห้งดื่มน้ำเข้าไปแล้วก็เฟื่อน รสไม่ไหว
ไม่
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าไม่น่ามีรสนะครับ ถ้ามันมีรส
รสเฟื่อนเลย รสอะไรก็ไม่รู้ ไม่ไหว
จะใช้แบบ
น้ำมะม่วงน้ำมะพึ่งอะไรเขานะ ค่อยชั่วขึ้นมา
น้ำเปล่าๆนี่
รู้สึกว่าโอ้โหนานมากเลยเนาะเนี่ย จะเจอรสนี้
ใช้หลอดดูดไหมฮะจะได้ไม่ต้องมีเข้าลิ้นเท่าไหร่ ดื่มน้อยเดียวฮะ สักขวดนึง หมดขวด
มันปลังแปลง ปลามัน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไป
โอ้ย้
โอ ย
คำนวณแล้วสรีระมันก็ไม่ไหวแล้ว ถ้าโกนตายจริง ตายดีกว่าที่จะอยู่ต่อ ตายรีบมาเกิด อย่างไรก็ต้องมาเกิดอีกอยู่เพราะว่ามันไม่ไหวหรอกศาสนาพุทธจะไปไม่ได้ถึงไหนเลย
เดี๋ยวค่อยว่ากัน อาจจะ ฟื้นได้ถ้า ใช้เวลาหน่อยครับ มันไม่ปรับขึ้นมาร่างกายใหม่ มันไม่รับนี่แหละรับอาหาร อย่างอื่นก็พอได้ ออกซิเจนอะไรก็ดี เวลาให้น้ำเกลือก็จะสดขึ้นมาหน่อยนะครับ ได้น้ำ